การเปลี่ยนผ่านของดาวเคราะห์เป็นเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เคยมีมา อนูนาคีลดความถี่ของโลก จากบวกเป็นลบ ออกแบบมาสำหรับสงครามและการทำลายล้าง ยิ่งมีผู้คนถูกฆ่าที่เหลือก็ดีขึ้นได้ควบคุมและจัดการ ระบบเงินที่ใช้หนี้ทำให้คนเป็นหนี้ และทำให้เป็นทาสหนี้ นักทฤษฎีสมคบคิดถูกจัดประเภทเป็นผู้ตัดสินลงโทษในเชิงลบ ในขณะที่สิ่งที่ตรงกันข้ามคือความจริง พวกเขาคือผู้แสวงหาความจริงและผู้ประกาศความจริง มนุษย์ถูกล้างสมองอย่างล้ำลึกให้กลายเป็นแง่บวกเป็นลบ โดยปล่อยให้แกะอยู่ในโลกแห่งมายา โลกที่ประชาธิปไตยถูกประกาศว่าเป็นอิสระ ในขณะที่ความเป็นจริงมันเป็นเผด็จการที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ปกครองอีก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น อนาธิปไตยจึงกลายเป็นกบฏ ทั้งที่จริงๆแล้วมันคือการปกครองตนเอง ยิ่งมนุษยชาติตื่นรู้ คำโกหกและการหลอกลวง ที่โจ่งแจ้งเร็วเท่าใด ทุกคนก็จะยิ่งดีขึ้นเท่านั้น ปล่อยให้มันเป็นความท้าทายสำหรับคุณที่จะช่วยให้เราบรรลุศักยภาพสูงสุดของเรา โลกของเราเต็มไปด้วยความสกปรก การโกหก การหลอกลวง การบิดเบือนข้อมูล ข่าวปลอม การฉ้อโกง ภาพเท็จ ภาพลวงตา การโฆษณาชวนเชื่อ และการล้างสมอง ในระยะสุดท้ายของวัฏจักรสามมิติ ปัจจุบันบนโลก บรรดาผู้ที่ตื่นขึ้นมีหน้าที่แจ้งให้เผ่าพันธุ์มนุษย์ทราบเกี่ยวกับการกระทำความผิดทางอาญาทั้งหมดของพวก ดีปสเตท คาบาล และเพื่อแสดงอาชญากรรมที่พวกเขาได้ก่อขึ้นต่อมนุษยชาติ ซึ่งปรากฏเด่นชัดขึ้นทุกวัน พวกเขาเป็นอาชญากรรมร้ายแรงต่อมนุษยชาติ ซึ่งมีผลกระทบร้ายแรง เหยื่อที่ไม่จำเป็นคือผู้ที่เข้าคิวรับการฉีดวัคซีนฟรีสำหรับโรคระบาดที่ไม่มีอยู่จริง แม้ว่าจะมีคำเตือนมากมายจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ และมีความรู้เกี่ยวกับอันตรายต่อมนุษย์และเจตนาที่แท้จริงของพวกเขา ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อคือผู้ที่ป่วยเป็นโรคจิตจากการล้างสมอง ไม่สามารถสร้างการเริ่มต้นใหม่กับคนเช่นนี้ได้ นั่นคือเหตุผลที่สองในสามของมนุษยชาติบนโลกจะหายตัวไป เรารอการตื่นของมวลชน โดยจะมีหรือไม่มีสมองเสียหายจากการฉีดวัคซีน ส่วนใหญ่จะตื่นขึ้นก็ต่อเมื่อลูกๆของพวกเขาเสียชีวิต หรือพิษหรือไม่มีอะไรจะกิน อย่างไรก็ตามจุดจบที่ยิ่งใหญ่ใกล้เข้ามาแล้ว การเปลี่ยนผ่านของดาวเคราะห์จาก สาม ดี เป็น ห้า ดี ต้องการความถี่เพิ่มของโลก ซึ่งภายในแกะที่หลับใหลไม่สามารถรักษาตัวเองได้ อันที่จริงไม่มีอะไรสามารถหยุดการเปลี่ยนผ่านของดาวเคราะห์ได้ มันเป็นส่วนหนึ่งของวิวัฒนาการสากลของโลก การปรับพลังงานโดยเฉพาะสำหรับร่างกายจะต้องทำขึ้นเพื่อให้ความถี่โลกเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ จาก เจ็ดจุดแปด เฮิรตซ์ เป็น สี่สิบ เฮิรตซ์ เพื่อที่จะเปลี่ยนจาก สาม ดี เป็น สี่ ดี และ ห้า ดี วิญญาณจำนวนมากได้วางแผนสำหรับการจุติแล้ว คนอื่นเลือกที่จะไม่ผ่านขั้นตอนนี้ ดังนั้นพวกเขาจึงแยกร่างเป็นร่างเดิมก่อน ที่จะเปลี่ยนจาก สาม ดี เป็น ห้า ดี มีเพียงหนึ่งในสามของประชากรเท่านั้น ที่ตัดสินใจออกจากชีวิตทางวัตถุเพื่อการเปลี่ยนแปลง พวกเขาคือคนที่กำลังประสบกับปรากฏการณ์พลังงานของการเปลี่ยนแปลงความถี่ การเปลี่ยนแปลงและทุกสิ่งรอบตัวเรามองเห็นได้ อย่างไรก็ตามไม่มีอะไรเทียบได้กับการเปลี่ยนแปลงของความถี่ เพราะมองไม่เห็น แต่รู้สึกได้ การเปลี่ยนจากมิติที่สามเป็นมิติที่ห้านั้นไม่ได้เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน มันจะนำไปสู่การทำลายล้างของดาวเคราะห์ และหมายถึงจุดจบของมนุษยชาติของโลก การเปลี่ยนแปลงใช้เวลาเฉลี่ย สาม ศตวรรษ ขณะนี้เราอยู่ในทศวรรษที่ผ่านมา ดังนั้นเราจึงรู้สึกได้ถึงความเข้มข้นมากกว่าที่เคย เหตุการณ์สุดท้ายของการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นพร้อมกับการขึ้นสู่สวรรค์ของมนุษยชาติส่วนใหญ่ ทุกคนที่พร้อมจะจบประสบการณ์ที่โลกแห่งการขัดสีและการทดสอบจะเปลี่ยนไปสู่โลกใหม่ กล่าวคือ สู่โลกห้ามิติ โลกเก่ามิติที่สามก็จะค่อยๆถูกแทนที่ โลกใหม่มิติที่ห้า ความถี่ค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละน้อย และค่อยๆลดลงอีกครั้ง เพื่อให้ผู้ที่มาจุติสามารถปรับตัวได้โดยไม่ต้องรับผลที่ตามมาจากการเปลี่ยนแปลงอย่างกะทันหัน ดังนั้นเราจึงสามารถสังเกตได้ว่าแต่ละคนดำเนินกระบวนการนี้อย่างไร ความถี่ไม่ใช่ความรู้ และแม้แต่น้อยคนจะตั้งใจ ความถี่คือการสั่นสะเทือนที่สอดคล้องกับระดับสติที่สูงขึ้น หรือน้อยลง จิตสำนึกที่ขยายมากขึ้นหรือน้อยลง เป็นสภาวะของจิตสำนึกแต่ละตัวที่กำหนดช่วงความถี่ของแต่ละคน ยังไม่มีใครเพิ่มความถี่ของพวกเขาแบบก้าวกระโดด ไม่มีใครประสบความสำเร็จในการลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว และอยู่ที่นั่นนาน การเกิดขึ้นคือการเพิ่มขึ้นทีละน้อย และเหมือนกับการก้าวไปข้างหน้า สองก้าวและถอยหลังหนึ่งก้าว เราเพิ่มความถี่ขึ้นขึ้นลงลงไปเรื่อยๆ แล้วย้อนกลับมาปรับสภาพร่างกายอารมณ์และจิตใจ เส้นความถี่แต่ละเส้นที่ข้ามมักจะเป็นความสำเร็จในการพิชิตแต่ละครั้ง มันเป็นไปได้ที่จะอยู่ภายในขอบเขตนั้นนานขึ้น ดังนั้นตลอดระยะเวลานี้ เรามีความสามารถในการเคลื่อนที่ไปยังเส้นทางห้ามิติสั้นๆ โดยคงอยู่ที่นั่นเป็นระยะเวลานานขึ้นในแต่ละครั้ง และถ้าเรากลับไปที่แถบ สี่ดี หรือ สามดี เราก็จะกลับไปยังแถบที่มีความหนาแน่นน้อยกว่า และอยู่ที่นั่นเป็นระยะเวลาสั้นลงและสั้นลง ดังนั้นมนุษยชาติจึงมุ่งสู่ ห้าดี เวลาอยู่ไม่ไกลเมื่อหลายคนจะไม่ถอย และยังไประดับที่ต่ำกว่าอีกต่อไป หนึ่งรายการจะยังคงอยู่ในความถี่ ห้าดี เป็นเวลานานและนานขึ้น จนกว่าขนาดที่ต่ำกว่าจะถูกยกเลิกในที่สุด เนื่องจากเราอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน กระบวนการนี้จะไม่เกิดขึ้นพร้อมกันสำหรับทุกคน ขึ้นอยู่กับทัศนคติของแต่ละคน ความเข้าใจและความสั่นสะเทือน คุณสามารถดูว่ากระบวนการของคุณมีความคืบหน้าอย่างไร เพียงแค่สังเกตและสัมผัสถึงการสั่นสะเทือนและปฏิกิริยาของคุณในช่วงเวลาในการใช้ชีวิตประจำวันของคุณ ดูว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเร็วแค่ไหน จากวันหนึ่งเป็นวันถัดไป มีช่วงเวลาแห่งความสงบสุขมากมาย และหลังจากนั้นไม่นานก็เหมือนว่าโลกกำลังจะพังทลายลงตลอดกาล เมื่อคุณขึ้นไปสู่ความถี่มิติที่ห้า ดูเหมือนว่าโรคจะดีขึ้นมากจริงๆ และความรู้สึกก็เป็นอยู่ที่ดีนั้นคงที่ อย่างไรก็ตามเมื่อความถี่กลับคืนสู่บริเวณที่ต่ำกว่า เช่นมิติที่สาม การกระแทกจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความรู้สึกไม่สบายจะเกิดขึ้นทันที สังเกตว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของคุณอย่างไร อย่าท้อแท้หากช่วงความถี่ลดลง แค่เข้าใจว่าคุณอยู่บนบันไดขึ้น และการลงสองสามขั้นไม่ได้ขัดขวางการขึ้นของคุณ การยืนยันตัวเองในการปีนนั้นต้องการให้คุณขึ้นไปสองหรือสามขั้น แล้วลงอีกหนึ่งหรือสองขั้น ถึงกระนั้นความก้าวหน้าก็ยังดำเนินต่อไป บางสิ่งที่เคยยอมรับได้กลับกลายเป็นสิ่งที่ทนไม่ได้ เหตุการณ์บางอย่าง พฤติกรรมบางอย่าง เช่นเดียวกับอาหารและขนบธรรมเนียมประเพณี สิ่งเหล่านี้ถูกมองเป็นภาระที่ต้องทน สังเกตว่าคุณเปลี่ยนไปจากเมื่อ สองสาม ปีก่อนมากแค่ไหน ทบทวนนิสัยเก่าๆเหล่านั้น และลองจินตนาการว่าตอนนี้คุณเป็นอย่างไร นี่คือการเปลี่ยนความถี่จริงๆ คุณอยู่ในขอบเขตห้ามิติและอยู่ที่นั่นนานขึ้นและนานขึ้น แล้วมันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆที่จะทนต่อการอยู่ในอาณาจักรเบื้องล่าง แม้ว่าคุณจะต้องกลับไปที่นั่น การปรับนี้จะค่อยๆ แม้แต่ร่างกายก็ต้องปรับให้เข้ากับ ดี เอ็น เอ ใหม่